ไว้เจอกันนะคะพี่โชน
โชคดีครับ
คอยดูนะเราจะทำทุกวิถีทางจะให้เขามาเป็นของเราให้ได้ถ้ามีลูกก็จะขอสักสามคน หรือว่าจะสี่คนก็ได้ดินน้ำลมไฟ หล่อมาก จะทำทุกอย่างเพื่อพี่โชน พี่โชน
โอ้เดี๋ยวนี้สวยด้วยแพทย์เยอะแยะมีเงินไหมเนี่ย
จริงเหรอ ไม่มี
โอ้ถ้าท่านจะยาก
ได้ข่าวมาว่าเมียเมียแก๊ง 3 ช่าก็ทำมาใช่ไหม
โอ้ยทำกันเยอะ ทั้งสามตัวเลย
เหรอ พี่มดพี่มดเขาสวยเนาะ
โอ้ยมาจากบ้านนอกสวยที่ไหนล่ะ
เหรอหน้าเขาเป็นยังไงอ่ะ
หน้าอกอย่างก็ไข่ดาว
แสดงว่าเขาไปทำมาเหรอ
ไปทำมานี่ทำครั้งแรกเดินไม่ได้หัวทิ่ม ไม่ดูน้ำหนักขาตัวเองอะ
อ๋อขาเล็กไง
เออแล้วมาทำจับบื้อมันคือหัวทิ่ม
อ๋อแล้วแล้วมาลามาลาล่ะอ่าภรรยาพี่
โอ้นั่นทำจุกทำจิก
เหรอ
ทำหลายจุด
ทำยังไงอ่ะ
ก็หน้าตากรีดน่งกรีดหน้าตะก่อนเกลื่อนเต็มหลังเลย
โอ้
เกลื่อนนี่เกลื่อนนี่ขึ้นตาดำเลยนะ มาจากบ้านนอกอ่ะมาจากจันทบุรีอ่ะ
ฉันสงแต่สองคนนั้นฉันไม่สงสัยฉันสงสัยเออเมียโหน่งอ่ะเออ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาสวยนะ
เขาเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันฉันอยากรู้ว่าเขาไปทำแก่ที่ไหนอ่ะ ทำไมทำไมเขาทำเขาทำแก่ได้เหมือนมากเลยอ่ะ มันหมดเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
บางครั้งอยู่ดีๆมีหงายท้องก็ได้นะ เออมัน ร่วงเลยอ่ะ
เหรอ
นี่มีดาราที่ไม่ทำนะนะ
ใครล่ะ
โอ้ยคนนี้สวยตลอดกาล
ใคร
รู้จักตามมายุราป่ะ
เคยเห็นที่เป็นพี่นี่
คุณตั๊กมายุรานี่บอกได้เลยเห็นยังไงเดี๋ยวนี้ก็อย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เหรอ
โอ้ยเห็นตั้งแต่เล่นเล่นหนัง ใช่
ฉันน่ะชอบมากเลยอ่ะคุณตั๊กฉันชอบผมคุณตั๊ก
โอ้ยบอกตรงนะผิวพรรณนี้เปล่งปลั่งผมงอกสักเส้นคุณตั๊กก็ยังไม่มี
เออ เฮ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะ
ใส่วิก ขอโทษ พูดเล่นค่ะ
โอ๊ย
แม่จริงๆเรื่องจริงไม่มีผมงอกสักเส้นหนึ่ง
หรอมาจะช่วยฉันได้ไหมล่ะทำไงก็ได้ให้ฉันดูดีขึ้นมาช่วยได้ไหม
มีตังค์ปะล่ะ
ไม่มี
ยาก